สวัสดีครับมาพบกับครูศิริโชคนะครับในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับเรื่องทศนิยมนะวันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนนะครับในการเขียนและอ่านค่าทศนิยมครับไม่เกินสามตำแหน่งนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับจะต้องเคยไปทางด้านห้างสรรพสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซีแมคโครต่างๆนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องเคย อาจจะต้องเคยดูตามทีวีนะครับตามโทรทัศน์นะที่มีทางด้านป้ายลดราคาเท่านู้นเท่านี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งครูก็จะยกตัวอย่างนะครับป้ายสรรพสินค้ามาทั้งหมด สี่ป้ายนะครับก็จะมีทางด้านยาสีฟันนะครับ สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับเนื้อหมู ห้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับน้ำอัดลม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแล้วก็เชือกยาว สี่จุดห้า เมตรนะครับ ซึ่งเรื่องทศนิยมเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับ ครูก็จะมาสอนเราในการเขียนและอ่าน ค่านะครับ ครับ ทศนิยมเนี่ยก็จะโยงมาจากทางด้านของเศษส่วนนะครูก็จะนำเศษส่วน มาในการเริ่มต้นนะครับก็รูปนี้ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับที่ครูแบ่งออกเป็นสิบส่วนส่วนละเท่าๆกันนะย้ำนะครับว่าสิบส่วนเท่านั้นนะเราจะใช้สิบส่วนเท่านั้นนะ สิบส่วนนี้คุณระบายเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะได้เป็นแปดส่วนสิบที่นักเรียนรู้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของเศษส่วนนะ ก็เราจะนำตรงนี้แหละมาเขียนทศนิยมเวลามาเขียนเราก็จะใช้ ตัวเศษนี่แหละเป็นเกณฑ์ครับ เป็นเกณฑ์หลักในการนำมาเขียนนะก็คือข้างบนมีเลขอะไรก็มาเขียนไว้เลยมีเลขแปดก็มาเขียนเลขแปดไว้ แล้วก็มาดูตัวส่วนตัวส่วนนะเลขอะไรเลขสิบ สิบมีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะเขียนได้อย่างนี้ก็คือเอาเลขแปดมาเขียน แล้วดูข้างบนมีเลขศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งครบครบแล้วใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ได้เลยนะครับเนี่ยครับหนึ่งตำแหน่งเราเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะแล้วเราก็จะมาอ่านค่าว่า ศูนย์จุดแปด ตรงตรงตัวเลยนะครับ ศูนย์จุดแปด นะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันครับ ตัวอย่างนี้ครูระบายทั้งหมดกี่ส่วนครับช่วยกันนับทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้เป็นห้าส่วนสิบเห็นไหมครับห้าส่วนสิบครูก็จะเอาเลขห้าไปเขียนปุ๊บพอเลขห้าไปเขียนก็ดูว่าสิบมีศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัวก็ใส่จุดได้เลยนะเพราะว่า ใส่จุดและเติมศูนย์ได้เลยเพราะว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะอ่านว่าอะไรเอ่ยก็อ่านตรงๆเลยครับ ศูนย์จุด ห้า นั่นเองนะครับ นะครับตัวอย่างต่อไปถ้าครูระบายทั้งหมดนะครับจะเป็นอย่างไรเอ่ยนะเราก็จะรู้แล้วแล้วว่าถ้าระบายเต็มนะครับก็จะเป็นสิบส่วนสิบหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะเพราะว่าเต็มเป็นหนึ่งชิ้นนะเป็นหนึ่งนะครับเวลาเขียนเป็นทศนิยมก็จะเขียนเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แต่จุดศูนย์ใส่ไปก็ไม่มีค่าครับก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็จะอ่านว่าหนึ่งก็คือเป็นจำนวนนับนะครับที่ไม่มีค่าทศนิยมอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสองรูปที่เป็น อย่างนี้ครับที่มีระบายเต็มและไม่ระบายเต็มเรามาดูกันครับ รูปแรกนะครับครูแบ่งเป็นสิบส่วนนะโดยที่ครูระบายทั้งหมดกี่ส่วนครับสิบเลยนะครับก็จะเป็นสิบส่วนสิบส่วนอันล่างระบายเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะเป็น สี่ส่วนสิบเห็นไหมครับซึ่งสิบส่วนสิบเรารู้อยู่แล้วว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับพอระบายเต็มเป็นหนึ่งเป็นจำนวนนับหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับเอาสี่มาเขียนแล้วสิบมีส่วนกี่ตัวหนึ่งตัวใส่จุดเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เลยครับก็จะได้ เท่ากับหนึ่งแล้วก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่จบนะเพราะว่ามีสองรูปเราต้องนำสองรูปมารวมกันนะครับเพื่อจะอ่านค่า สองรูปนี้ได้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับเราก็เอาหนึ่งนะครับไปบวกกับ ศูนย์จุดสี่ นะครับก็เอาหนึ่งไปตั้งครับก็ใส่จุดศูนย์ให้มันไปครับไม่มีค่านะใส่เพื่อให้มันบวกกันตรงตำแหน่งนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ นะครับเราก็จะอ่านว่า หนึ่งจุดสี่ ตรงๆเลยนะครับ เราลองไปดูทางด้านที่เป็นสองตำแหน่งกันบ้างครับ ก็หนึ่งตำแหน่งเป็นสิบ สองตำแหน่งก็ใส่ศูนย์ไปตัวสิบใส่ศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเป็นหนึ่งร้อยนะครับครูก็แบ่งนะครับสี่เหลี่ยมออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะครับส่วนละเท่าๆกันนะ มาดูครับว่าครูระบายทั้งหมดกี่ส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะแถวแรกสิบแถวที่สองอีกสิบก็เป็นยี่สิบและอีกหนึ่งส่วนเป็นยี่สิบเอ็ดส่วน ก็คือครูระบายยี่สิบเอ็ดส่วนนะครับก็จะเขียนเศษส่วนได้ยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าแบ่งเป็นหนึ่งร้อยช่องนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้จากสิบเป็นหนึ่งร้อยเวลาเขียนทศนิยมอันนี้ก็จะเพิ่มจากหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งเราเอาเลขยี่สิบเอ็ดไปเขียน นะครับยี่สิบเอ็ดไปเขียนแล้วดูว่าตรงนี้เป็นกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งก็หนึ่ง สองก็จุดพอครบสองตำแหน่งก็จุดก็จะได้ศูนย์จุดตามนี้นะครับคราวนี้เราจะมาอ่านค่ากันครับเราจะอ่านค่าว่า ศูนย์จุด สองหนึ่ง นักเรียนสังเกตนะครับสอง หนึ่งนะปกติถ้าเป็นจำนวนนับนะถ้าเกิดว่าครูไม่มีศูนย์จุดเนี่ยนะมันก็จะเป็นเลขยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับ แต่เวลาถ้าเกิดมันไปอยู่ หลังจุดทศนิยมแล้วนะครับเราจะไม่มีค่าหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะซึ่งเราจะอ่านเรียงจากซ้ายไปขวาคือจากหน้าไปหลังเลยนะก็จะอ่านไปตรงๆเลขเลยนะครับสอง หนึ่งเลยนะเห็นไหม ศูนย์ สองหนึ่ง เลยนะครับ นี่ครับคือการ อ่านค่าทศนิยมครับ คราวนี้นะครับ เราลองมาเปลี่ยนนะครับ จาก มีตัวเลขและอ่านค่า คราวนี้เราจะ จากค่ามาก่อนแล้วไปเป็นตัวเลขดูมั่งนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เราดูจำนวนนับก่อนเลย สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไปจุดแปด จุดแปด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย หลังจุดมีเลขกี่ตัว มีแปดเลขเดียวก็เป็นหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มาใส่ค่า สิบเอ็ด จุดแปด ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สองของครูนะ สี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า หลังจุดจุดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า มีกี่ตัวเอ่ย สองตัวก็เป็นสองตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ สี่สิบสาม แล้วก็ใส่จุดหนึ่งเก้าไปนะครับ ครับ ตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งครับ สองร้อยเก้าจุดสามเจ็ด จุดสามเจ็ดสามเจ็ด มีกี่ตัว สองตัวก็จะเป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะครับ ก็ใส่ค่าจำนวนนับไปครับ สองร้อยเก้า นะครับ จุดสามเจ็ด ง่ายไหมครับ นักเรียนง่ายมากเลยนะครับ การอ่านค่าเพียงแค่เราเข้าใจในการอ่านและเขียนนะครับ ก็มาช่วยคุณสรุปหน่อย การอ่านค่าทศนิยมหรือเขียนค่า อย่างไงเอ่ย ก็คือ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนะครับ ให้อ่านเหมือนจำนวนนับทั่วไปนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับที่อยู่หลังทศนิยมครับ ให้อ่านเรียงเลยนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ ก็ เอาครับ นักเรียนก็นำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปทำแบบฝึกหัดได้เลยครับ